ใช้สิทธิของคุณได้แล้ววันนี้ ในโครงการเราชนะ โครงการเรารักกัน หรือโครงการ ม สามสิบสาม สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ได้แล้ววันนี้ ที่ร้านมาร์ยองเซ็นเตอร์ มาร์ยองเซ็นเตอร์ โฮมช้อปปิ้งรวมสรรพสินค้า ถูก ครบดี ส่งทั่วไทย รู้ใจคุณ เต็มใจเสนอ ร้านมาร์ยองเซ็นเตอร์ เป็นร้านค้าธงฟ้า ประชารัฐ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลดค่าครองชีพ และเราได้ให้ความร่วมมือเข้าร่วมโครงการ เราชนะ เรารักกัน การใช้สิทธิบัตรคน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยที่ลูกค้าสามารถมาใช้จ่ายโดยการใช้สิทธิ์ต่างๆ เหล่านี้ได้แล้วที่ร้านมาร์ยองเซ็นเตอร์พกบัตรกับมือถือเท่านั้น ไม่ต้องพกเงินสดก็ซื้อได้สบายกระเป๋า มาร์ยองเซ็นเตอร์ โฮมช้อปปิ้งรวมสรรพสินค้า เครื่องใช้ในบ้านแบบครบครัน จำหน่ายเครื่องมือช่าง อุปกรณ์เครื่องมือก่อสร้าง อุปกรณ์จัดสวน เครื่องมือการเกษตร อุปกรณ์ไฟฟ้า หลอดไฟ โคมไฟ สายไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้าน และโรงงาน สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ อุปกรณ์ประปา ปั๊มน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน พัดลม ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ชุดเครื่องนอน ที่นอน ผ้าม่าน พรม ชุดครัวเตา อุปกรณ์ แก๊ส เตาแก๊ส ถังแก๊ส เฟอร์นิเจอร์ เก้าอี้ โต๊ะ ตู้ เครื่องใช้ในครัวเรือน ตะกร้า หม้อ ชามช้อน สินค้าไอที อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ gadget เครื่องสำอาง อาหารเสริม บำรุงสุขภาพความงาม อุปกรณ์ประดับยนต์ มาร์ยองเซ็นเตอร์ เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้า เฟอร์นิเจอร์เครื่องครัว ตู้กับข้าวราคาถูกมากมายหลากหลายรุ่น มาร์ยองเซ็นเตอร์เป็นศูนย์จำหน่าย เฟอร์นิเจอร์ เพื่ออยู่อาศัย ตอบโจทย์ความต้องการทุกรูปแบบ ทุกขนาด ที่นอน เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า ชุดห้องนอน ชั้น ตู้วางทีวี ตู้รองเท้า ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน มาร์ยองเซ็นเตอร์ เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าไอทีแบบครบวงจร ขายอุปกรณ์ไอที อุปกรณ์เสริมมือถือ แบบสำรอง อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์เซลฟี่ สายชาร์จ ที่ชาร์จมือถือ หูฟังลำโพง เครื่องเสียงราคาถูก และพรีเมียม ลำโพงบลูทูธ ลำโพงกลางแจ้งขนาดใหญ่ ลำโพงคาราโอเกะ และชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ ลำโพงช่วยสอน ลำโพงล้อลาก ไมค์โฟนโฟน มาร์ยองเซ็นเตอร์ เป็นศูนย์จำหน่ายอะไหล่ของสินค้า ทุกชนิด ทุกประเภท หาที่ไหนไม่ได้ มาที่นี่เราจัดให้ราคาไม่แพง มาร์ยองเซ็นเตอร์ยังเป็นศูนย์ซ่อมบำรุง อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่าง เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอะไหล่เครื่องยนต์ อะไหล่เครื่องจักร และอะไหล่อุปกรณ์การเกษตร สามารถสอบถามความต้องการของคุณได้ที่นี่ที่เดียวครบครัน มาร์ยองเซ็นเตอร์ ตั้งอยู่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง สอบถามเส้นทาง ข้อมูล ข้อสงสัย หรือใดที่ไม่เข้าใจ โทร หรืออินบ็อกซ์มาถามได้ทุกเรื่อง จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามตลอดเวลา ไม่มีวันหยุด กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นเพื่อกับเราเพื่อติดตามข่าวสารคลิกที่ Facebook หรือ ไลน์ ได้เลย สนใจติดต่อมาร์ยองเซ็นเตอร์ สาขาที่ หนึ่ง ตั้งอยู่ถนนเทศบาลติดธนาคาร ธกส ปลวกแดงโทร ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สอง โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สาม แปด มาร์ยองเซ็นเตอร์ สาขาที่ สอง ตั้งอยู่ตรงกันข้ามโรงรับจำนำปลวกแดง แยกลุงอุ้ย โทร ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก สอง หก สอง สอง โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า หก แปด สี่ แปด ห้า โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ได้เลย ทุกวัน ไม่มีวันหยุด มาร์ยองเซ็นเตอร์ โฮมช้อปปิ้งรวมสรรพสินค้า ถูก ครบดี ส่งทั่วไทย